แสงสุดท้ายแห่งดวงดาว ในอนาคตอันห่างไกล มนุษยชาติได้สร้างสถานีอวกาศขนาดใหญ่ ชื่อว่านิรันดร์ซึ่งลอยอยู่ในวงโคจรของดาวเคราะห์ที่กำลังจะตาย ดวงอาทิตย์ของดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังจะดับลง และมนุษย์กลุ่มสุดท้ายกำลังพยายามส่งลูกบาศก์พลังงาน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สามารถเก็บแสงอาทิตย์ไว้ใช้ได้ตลอดกาลกลับมาอย่างโลก ตัวเอกของเรื่องคือไรอัน วิศวกรหนุ่ม ผู้รับผิดชอบในการบำรุงรักษาลูกบาศก์พลังงาน เขาพบว่าลูกบาศก์ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งพลังงาน แต่ยังเก็บความทรงจำและจิตวิญญาณของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในสถานีนิรันดร์ไว้ด้วย ระหว่างปฏิบัติภารกิจ ไรอันต้องตัดสินใจว่าจะส่งลูกบาศก์กลับโลกเพื่อช่วยมนุษยชาติ หรือเก็บมันไว้เพื่อรักษาชีวิตและความทรงจำของเพื่อนๆ บนสถานี จุดหักมุมเกิดขึ้นเมื่อไรอันค้นพบว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้มีสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า พวกมันสื่อสารผ่านแสง และต้องการลูกบาศก์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ในที่สุด ไรอันตัดสินใจแบ่งพลังงานให้ทั้งสองฝ่าย และสอนให้มนุษย์อยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างสมานฉันท์เรื่องจบลงด้วยภาพของไรอันที่ยืนอยู่บนสถานีอวกาศ มองดูโลกและดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่กำลังฟื้นคืนชีพ เขายิ้ม knowing ว่าแม้แสงของดวงอาทิตย์จะเลือนลาง แต่แสงแห่งความหวังของมนุษยชาติยังสว่างไสว